สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลไทบ้านอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สิมาตอนค่ำแน่นะครับ เฮาก็สิมามีข่าวสารในเรื่องของวงการฟุตบอลคือเก่านะครับ มื้อนี้มีสองทีมที่มีข่าวสารนะครับ ตอนนี้ก็คือทีมแรกก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับ เป็นอาร์เซนอลก็คือบางคนก็เฝ้ารอข่าวอยู่สำหรับอาร์เซนอลนะครับ ทีมที่สองก็สิแม่นแมนยูนะครับ เพิ่นตอนนี้เมื่อได้นักเตะดังเข้ามานะครับ เพิ่นก็ได้ 11 ตัวจริงนะครับ ที่น่าจับตามองเลยนะครับ ว่ากันเรื่องของแมนยูก่อนเนาะครับเนาะ เรื่องของแมนยูนะครับ มีการ ทางสำนักข่าวนะครับ ได้จัด 11 ตัวจริงมา หลังจากที่ได้ตัวดังๆ มาสองตัวนะครับ ลองจัดตัวในระบบที่ว่าเขาลุ้นแชมป์ปีหน้าเลยนะครับ ระบบ 4-2-3-1 นะครับ ที่จัดตัวมานะครับ สำนักข่าวจัดตัวมา มาว่ากันเลยนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ สิเป็นดาวิด เดเคอา นะครับ ดาวิด เดเคอา เป็นผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายสิเป็นแม็กไกวร์นะครับ เซนเตอร์ฝั่งขวานะครับ สิเป็นวารานนะครับ ที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนะครับ สิเป็นลุค ชอว์นะครับ ลุค ชอว์ซึ่งเล่นดีในยูโรก็เล่นดีนะครับ แบ็กขวาครับ วานบิสซาก้านะครับ อันนี้เหนียวแน่นเรื่องเกมรับนะครับ ขยับมาแผงกองกลางสองคนนะครับ ตอนนี้ยังอยู่เท่าที่มีก็คือมีเฟร็ดนะครับ สิเล่นคู่กับพอล ป็อกบานะครับ ในกรณีที่พอล ป็อกบายังบ่ทันย้ายนะครับ แล้วก็สามตัวรุกนะครับ สิแม่นแรชฟอร์ดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแน่นอนครับ บรูโน่ แฟร์นันด์ ตอนนี้เป็นทุกอย่างของทีมเลยนะครับ ฝั่งขวาครับ ได้มาใหม่ เจดอน ซานโชครับ ซื้อมาแพงแล้วก็ได้มาใหม่กันนะครับ ส่วนหน้าเป้านะครับ ก็ยังไว้ใจให้เอดิสัน คาวานี่นะครับ ได้ทำหน้าที่หน้าเป้าเฝ้านายอยู่นะครับ นี่ครับ 11 ตัวจริงของแมนยูในฤดูกาลนี้ที่ซื้อเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะมีเสริมอีกก็อันนั้นก็ว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขยับมาอีกข่าวหนึ่งครับ เป็นข่าวของทีมดังอีกทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกคือกันนะครับ ก็คือเป็นอาร์เซนอลนะครับ เป็นทีมดังก็คือกันนะครับ ก็คือมีการตกลงซื้อขายนักเตะได้แบบตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือซื้อมาจากไบรตันนะครับ ก็คือเล่นดีในระดับทีมชาติ แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษล่าสุดพร้อม ที่ไปยูโรนะครับ เบนไวท์ก็ไปมานะครับ เบนไวท์นักเตะจากไบรตันนะครับ ตอนนี้ครับรอตรวจร่างกายซื่อๆ นะครับ รอตรวจร่างกายที่สิตรวจกันในวันพุธหน้านะครับ แล้วก็จะมีการเปิดตัวต่อไปนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมร่างกาย ต้องตรวจเช็คสภาพร่างกายก่อนนะครับ จั่งสิมีการเซ็นสัญญานะครับ ในส่วนของเบนไวท์นะครับ สิเข้ามาเป็นเซนเตอร์นะครับ เซนเตอร์ตัวใหม่ของอาร์เซนอลเลย อันนี้เป็นความหวังของทีมนะครับ ส่วนนักเตะขาออกของอาร์เซนอลนะครับ พร้อมขายเลยก็คือลากาเซตครับ ตอนนี้ซึ่งมีข่าวว่าทางอาร์เซนอลพร้อมขายในราคา 15 ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอเบิ่งนะครับว่าสิมีทีมใดยื่นซื้อเข้ามานะ เพราะว่าลากาเซตก็เป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีผู้หนึ่งนะครับ ทางอาร์เซนอลก็อยากขายเพื่อที่สมทบทุนไปซื้อกองหน้าในระดับที่เป็นความหวังต่อไปนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับแฟนๆทีมอาร์เซนอลนะครับ ที่ต้องติดตามว่าลากาเซตนะครับสิไปอยู่ทีมใด แล้วก็สิมีกองหน้าใดเข้ามานะครับ เพื่อสิพัฒนาทีมเพื่อสู้กับหมู่ในฤดูกาลหน้า เพราะว่าแต่ละทีมก็พัฒนาไปหลายนะครับ อันนี้คือสองข่าวใหญ่ๆสำหรับมื้อนี้นะครับ ที่ต้องติดตามกันนะครับ สำหรับแฟนแมนยูแล้วก็แฟนอาร์เซนอลนะครับเนาะ สองข่าวใหญ่ๆสำหรับมื้อนี้เลยนะครับ มีหยัง
ไปซักผ้า
ถ่ายคลิปอยู่
ไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เป็นหยังต้องเดี๋ยว ฮึ
สิไปซื้อแฟบก่อน เบิ่งสถานการณ์แล้ว คือสิแม่นส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ ไผมักกะไผบันเทิงในการเบิ่งครับ กะซอยให้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามนะครับ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ มื้อนี้สถานการณ์บ่ดีปานใดนะครับ สวัสดีครับ